สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับชาว trickroom อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาพบกับ GYM Battle นะครับ ของ Pokemon TCG ครับ ฝั่งซ้ายเป็นคุณสแตมนะครับ เล่น deck บาคุฟุนครับ ฝั่งขวาเป็นน้องพีนะครับ หรือคุณพีนะครับ เล่น deck โดลเพาผีนะ คุณสแตม โอ้โห ใช้โปรฟินครับ หาฮิโนราชิ 2 ตัว แล้วก็น่าจะไม่มีอะไรครับ สับ deck ไปเลย ต้องมาดูกันครับ ระหว่าง1ไพ่1ไพ่กับ2ไพ่ครับ แล้วติดจี้แล้วผ่านเลยครับ มา turn ของ คุณพีครับ ใช้เนสบอลครับ แหม ใน deck มีโปรฟินเยอะแยะครับ แต่ดัน มีแค่เนสบอลครับ เหมือนการ์ดจะกลับหัวกลับหางนิดนึงครับ รอดูกันว่าจะเอาตัวอะไรออกมา เป็นโดราเมชิยะ1ตัวครับ บนมือมีแต่ไฮเปอร์บอลกับเนสบอลครับ ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ แล้วใช้ ไฮเปอร์บอลนะครับ search โปเกมอนจาก deck 1ตัวครับ โดยการทิ้งการ์ด2ใบนะครับ ถึงจะ search ได้ เหมือนจะเลือกมาเป็นโดราเมชิยะอีก1ตัวหรือเปล่า กำลังคิดครับ ตอนนี้พุงก็กำลังกระเพื่อมอยู่นะครับ เนื่องจาก เขย่าขาก็ <laughs> ทำให้พุงกระเพื่อมนะครับ โอ้ เราเลือกเป็น ปูบอร์ดไปก่อนนะ ต้องมาดูอีกทีว่าจะทำยังไงต่อไป ในมือมีแค่โทโกะครับ แล้วติดพลังงานครับ ติดเป็น Luminous Energy ครับ แล้วผ่านเลย เข้า turn คุณสแตมครับ ใช้ไฮเปอร์บอลครับ ทิ้ง2ใบ ทิ้งบาคุฟุน อีก1ใบครับ ทิ้งเป็นคันเบรชั้นยอดครับ ต้องทิ้งไปก่อนครับ เพราะว่ายังไม่มีอะไรให้เก็บก็ ต้องเขาเรียกว่าอะไร เล่นเกมครับ หาหนทางไปกันต่อ แล้วใช้เป็นเมกมาราชิครับ ที่เพิ่ง search ออกมาโว แล้วก็ search เป็น ฮิบิกิ แล้วใช้เลย ฮิบิกิบอกว่า search โปเกมอนฮิบิกิหรือพลังงานไฟครับ รวมกันสูงสุด 3 ใบขึ้นมือ เด็กบาคุฟุนก็ ตีแรงตามฮิบิกิในหลุมนะครับ แล้วเลือกเป็นแม็กมาราชิ 2 ตัวแล้วก็พลังงานไฟ 1 ใบ ต้องดูว่าจะ search อีกหรือเปล่านะครับ ติดพลังงานไฟไปที่แม็กมาราชิ แล้วใช้แม็กมาราชิ ตัวขวาครับ search ฮิบิกิ แล้วก็ใช้อีก 1 ใบครับ search หาฮิบิกิครับ ต้องดูก่อนว่า ติดไพรหรือเปล่านะครับ โอ้ ถือว่า โชคดีมาก ถ้ามีครบ 4 ใบแบบไม่ติดไพรนี่น่าจะ ชิลนะครับ แล้วผ่านเลยครับ เข้า turn น้องพีครับ โอ้โห จั่วเป็น มันชื่ออะไรเนี่ย ลืมอีกแล้วนะครับ โยมาวารุนะครับ แล้ว search เป็น โดรันจิ กับพลังงานไฟ แล้ว โตไปตัวที่มีจี้นะครับ แล้วคำสั่งสอดแนมครับ อู้ได้นันจโมด้วย แต่ว่า น่าจะได้ใช้ turn ถัดไปนะครับ ต้องดูว่าจี้ไฟบนมือจะติดให้กับตัวไหน หรือว่าจะติด Luminous Energy ไปก่อน เอาติดจี้ไฟไปนะครับ เฮ้ย ใช้นันจโมไม่ได้นะครับ เพิ่งใช้โทโกะไป เกมค่อนข้างช้าครับสำหรับทางด้าน น้องพีนะครับ แล้วเข้า turn ของสแตมนะครับ ลงเป็นถุงเหล็กครับ ใช้เป็นฮิบิกิใบที่2ครับ ถมไปแล้วครับ น่าจะขึ้นไปตีแล้วหรือเปล่า แต่ถ้าไม่ตีตัวนี้น่าจะไม่คุ้มนะครับ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เพราะว่า เป็นตัวที่ ไม่มีจี้ครับ แล้วก็ยืนเปล่าๆ ไม่มีอะไรเลย เลือกเป็นจี้ไฟครับ แล้วก็บักฝุ่น2ใบเลย โอ้โห แล้วใช้แม็กมาราชิอีก1ตัวครับ น่าจะ search ใบที่4หรือเปล่า ต้องมาดูกัน ใช่จริงๆครับ เพราะว่า ตอนนี้ ก็จะเป็นอยู่ในมือเนี่ย2ใบแล้วนะฮิบิกิ แล้วก็ใน drop อีก2ใบ ต้องหาวิธีทิ้งครับ หรือว่าจะเก็บไว้ใช้ก่อนก็ได้ยังไม่ต้องรีบนะครับ ติดพลังงานไฟไปที่แม็กมาชิตัวกลางครับแล้วติดลูกโป่งครับโอ้โห ถือว่าดีมาก มีลูกโป่งแล้วก็ใช้ถุงเหล็กเลย เอาเป็นโยมาวรุครับ ขึ้นบนตำแหน่งต่อสู้แล้ว ฝั่งคุณสแตมเอาบาคุฟุนขึ้นเลยครับ ตอนนี้ ตีตายแน่นอนครับ ตัวเล็กแค่นี้ แล้วตีเลยครับ ต้องมาดูว่า น้องพีจะเอาตัวอะไรขึ้นไปครับ จริงๆถ้าติด Luminous Energy ไปที่ตัวเล็ก แทนที่จะติดเป็นจี้ไฟนี่น่าจะโอเคกว่านะครับเพราะว่าเราสามารถ เลือกตัวที่ มันเลือกตัวไหนขึ้นไปก็ได้นะครับตัวที่มี Luminous Energy เราก็เลือกติดจี้ไฟได้ แต่นี้ยังไม่โตด้วยแล้วมีจี้ไฟนะครับแล้วติด Luminous Energy ครับนันจโมครับ เหมือนจะวัดใจนะครับหา ร่างโตแล้วก็ลูกอมไปเลย โอ้โหแต่ อุ้ย ถือว่า ดีมากครับ จั่วได้ คิจิคิกิสึครับ แล้วจั่ว3ใบเลยพลิกวิกฤตครับ โอ้โหเหมือนจะยังไม่มีอะไรบอกโผล่มาเลยครับ แล้วโตเลยครับเป็น โดนจิ อุ้ยเอ้ยมีย้อนขึ้นข้างบนครับโอ้ยอะไรเนี่ยมีย้อนกลับขึ้นมือ แล้วเป็น Jamming Tower นะครับเอาขึ้นมือ คำสั่งสอดแนมนะครับโอ้ไหนๆก็โตไปแล้วโอ้โหนั่นไงฮะ ไฮบอลเพิ่งมาครับ โอ้น่าจะติดจี้ให้ตัวข้างหลังนะครับ แต่ไม่ทันนะครับเพราะว่ามันเป็น Luminous Energy นะครับ ถ้าไปติดใส่กันมันจะกลายเป็น จี้ไร้สีนะครับ ถ้าติดอยู่ด้วยกัน ต้องหนีลงมาก่อนหรือเปล่า เอาหนึ่งตัวไปสังเวยครับต่อจี้ไฟครับ แล้วเอาลิงขึ้นไปเลยครับ จริงน่าจะเอา โดรอนจิ ที่ยังไม่โตขึ้นไปจะดีกว่าหรือเปล่า แต่ไม่เป็นไรครับความคิดใครความคิดมัน ถามว่าตาม กลับมาได้ไหมก็ ค่อนข้างมีโอกาสครับ แต่ว่า เอาผีไปตายแล้วเนี่ยสิ ค่อนข้างที่จะ แย่นิดนึงครับเราใช้ฮิบิกินะครับสแตม อ๋อโดนนันจโมไปก็ต้อง search ใหม่ครับ โอเค แสดงว่าบนมือต้องมีอะไรที่ทิ้งแน่ๆนะครับ มีไฮเบอร์บอลครับทิ้งฮิบิกิ2ใบเลยครับเอาละครับตอนนี้ บาคุฟุนจะตีเป็น280 damage นะครับ ครบ4ใบแล้ว จะทำอะไรต่อหรือเปล่าหรือว่าจะตีเลย รอดูครับ อาจจะต้องตีเลยหรือเปล่า แต่มีคำสั่งบอสโอเคครับเป็น ใช้คำสั่งบอสดึง คิจิคิสึขึ้นมาครับ เอา2ไพรก่อนแล้วกัน แล้วมีการหันไปคุยกับใครไม่รู้ครับโอ้โห ตีเลยครับ ได้2การ์ดรางวัลนะครับ2ไพรนั่นเอง แล้วฝั่งน้องพีเอา โดรอนจิที่มี Luminous Energy ขึ้นไปครับ แล้ว ใช้คำสั่งสอดแนมก่อนอุ้ยได้แล้วร่างโตมาแล้ว โอเคครับโตอีกหนึ่งตัวแล้วก็คำสั่งสอดแนมโอ้โหลูกอมมาเลยตอนนี้ เฮ้ยถ้าเป เอาผีตอนนี้น่าจะทันนะครับ แต่ขอสอดแนมก่อนอุ้ยได้เปอีกหนึ่งใบครับ แล้วสอดแนมอีก โอ้โหเปมาเยอะมากครับแต่เอาเก็บไปหมดเลยแล้วติดพลังงานนะครับ พลังงานจิตนะครับ แล้วก็เป็นโดลเพาครับ แล้วใช้เปครับ เปเก็บเป็นคิจิคิคิสึนะครับโอ้โห น่าจะคิดว่า ใช้ผีระเบิดไปน่าจะไม่ได้อะไรแล้วหรือเปล่า เฮ้ยเปลี่ยนครับเปลี่ยนครับโอ้โห มีวืดวืด มีการ ย้อนกันนิดนึงครับ แต่ว่า ทางคุณสแตมก็ไม่ได้ว่าอะไรครับเพราะว่า <laughs> เหลืออีก3ไพ่ก็ชิลแล้วครับ แต่ไม่รู้ว่าการให้ย้อนอย่างนี้จะ ทำให้เสียเปรียบ หรือทำให้อีกฝ่ายได้เปรียบหรือเปล่านะครับก็ตีเลยครับ200 damage แล้ว เลือกวางตัวนับ damage อีก60นะครับ วาง40ที่บัคมูนแล้วก็20ไปที่เชมินครับ แล้วคุณแตมเข้า turn จั่วได้เปครับ ค่อนข้างที่จะ คุ้มค่าเลยทีเดียวครับ จั่วที่ ตอนนี้คุณสแตมต้องหาเป็นGravity Mountain นะครับ จะได้ตี โดลเพาทีเดียวตายนะครับเพราะว่า Gravity Mountain จะทำให้โปเกมอนร่าง2นะครับ HP ลดไป30นะครับ แล้วก็ต้องวางวิกตินี่อีกหนึ่งตัวนะครับ หรือใส่ ติดกำไรบวกพลังให้กับตัวเล็กนะครับ30 damage เฮ้ยเรามีย้อนเหมือนกันครับโอ้คุณย้อนได้ผมก็ย้อนได้ครับ นี่ยังไงครับเนี่ย เหมือนจะไม่ได้อยากใช้ ซุยเลนแล้วนะครับโอ้โห ตอนนี้คนพากย์ก็งงไปหมดแล้วครับเดี๋ยวใบนั้นก็ใช้แล้วก็ขึ้นมืออะไรงงไปหมด โอ้ คุณสแตมว่าไงครับ นั่งกรีดสลีปตัวเองเล่นแล้วครับตอนนี้ ต้องดูว่า จะทำยังไง เอาบาคุฟุนขึ้นไปตอนนี้ก็ ไม่น่าไหวนะครับ ถ้ามีกำไรกับวิกทินี่น่าจะไหวอยู่ นั่งคิดครับ ค่อนข้างที่จะคิดนานเลยทีเดียว แล้ววางเป็น ชาลิทัสสึครับแล้วติดลูกโป่งไป แล้วจะทำยังไงต่อ มีกำไรอยู่บนมือครับแต่ ไม่มีวิกทีนี่ครับ อาจจะต้องลองหรือเปล่าติดไปเลยครับ กำไร แล้วมีงานวิจัยน่าจะใช้เลยหรือเปล่าลุ้นกันเลยดีกว่า ถ้าได้วิกทีนี่คือตัวละเผาตายครับ แล้ววางวิธีนี้ครับโอ้โหมาแล้วครับ โอ้โหโดโรเพาบอกเลยว่า พอดีคำครับ28บวก30แล้วก็บวก10อีกจากวิกินี่นะครับเป็น320พอดีนะครับ ไม่เป็นไรครับ turn หน้าค่อยใช้ซุยเลนแล้วกัน เนื่องจาก โอ้น่าจะไม่ได้ใช้แล้วเพราะว่ากดงานวิจัยไปแล้วครับ แต่ว่ามีเปไง ถ้าเปเก็บบาคุฟุนโตเลย ก็น่าจะได้อยู่นะครับ โอเคครับ โอ้โห น่าจะตามยากแล้วครับ สำหรับน้องพีครับตีเลยครับ320 damage พอดีคำครับ โอ้โห เป็นตัวเล็กที่ตีได้ แรงมากนะครับบาคุฟุน เธอน้องพีเอาตัวที่ไม่มีจี้นะขึ้นไปนะครับแล้วโอ้ มีโทโก้ครับเลือกเป็น โดโรเพาครับ เลือกเป็นโปเกมอนวิวัฒนาการนะครับแล้วก็ พลังงานอะไรก็ได้นะ แล้ว คำสั่งสอดแนมครับ อู้ มีผีครับตอนนี้ผีน่าจะไม่ได้ใช้นะครับถ้าระเบิดไปก็ ตายเองนะครับโอ้มีกาจิกุมะครับ คำสั่งสอดแนมแล้วเอาเลือกเป็น กาจิกุมะขึ้นมาแล้วสอดแนมตัวที่3โอ้โห เก็บเลยครับ น่าจะต้องโตแล้วล่ะครับ เราก็ต้องไปลุ้นว่า ฝั่งคุณสแตมเนี่ย ไม่มี กำไร ใบที่2นะครับ ต้องลุ้นว่า ไม่มีนะครับ ถึงจะ ไหวนะครับ แต่ถ้าเขามี Gravity Mountain หรือภูเขานี่ก็ ตายอยู่ดีครับ แล้ว Hyper Ball เอาเป็นลาทิอาร์ต แล้วแปะ Jamming Tower ครับโอ้โหถือว่า ทำได้ดีมากครับ กันไปก่อนครับ เขาจะมี กำไรหรือจะมีภูเขาครับลงไปก่อนครับ Jamming Tower แล้วลาติอาร์ตครับคุณแต่บอกเอาขึ้นมือไปครับ จังหวะนี้ เอาเป็น3ไพรได้นะครับเอ้ย2ไพรนะครับ2ไพรได้คราวนี้นั่งคิดครับ ว่า คุณสแตมนี่เหลือแค่ ไพ่เดียวนะครับ ตามยากครับเพราะว่าเป็น ตัว1ไพ่ด้วย แต่ถ้ากดนันจโมจังหวะนี้แล้วก็ น่าสนใจนะครับ ถ้ากดนันจโมจังหวะนี้ แต่เหมือนกด โทโกะไปแล้ว ลืมไปนะครับ กดโทโกะไปแล้ว ถ้า Catcher อ๋อไม่ Catcher ครับตีเลยครับ วาง60ไปที่เชมินเลยเชมินก็ โดน damage ไปแล้ว20ก็ หมดสภาพเลยครับ แล้วเข้า turn คุณสแตมครับ ต้องจั่วได้อะไรครับ ต้องเป็น Gravity Mountain หรือเปล่าหรือว่ามีอยู่บนมือแล้ว แล้ว ใช้ Hyper Ball ครับทิ้งเลยครับ มีคิจิคิสื่อหรือเปล่า ต้องดูว่าเด็กตัวเล็กแบบนี้ จะใส่มาหรือเปล่าแล้วเป็นวิกทินี่ครับตอนนี้ตี300 damage ครับบวกจากวิกทินี่ไป2ตัวนะตัวละ10แล้ว ตัวเป็นแม็กคอนชีครับอู้ แล้วใช้ซุยเลนครับตีเลยครับบวกอีก30แล้วโหแล้วจบเกมเลยครับผม
พี่ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ช่อง trickroom หน่อยได้ไหม